พระนางจึงทรงปูนบำเหน็จความชอบให้แก่ผู้รอดชีวิต และรับเลี้ยงครอบครัวของผู้วายชนไว้ด้วยความเมตตาอันใหญ่หลวง และเนื่องจากพระโอรสยังเยาว์ พระนางทรงห่วงใยเรื่องศึกสงคราม จึงทรงบวงสรวงเทพยดาขอช้างศึกประจำพระนคร และก็ได้มาซึ่งช้างผู้กับงาเขียว เป็นช้างวิเศษผู้มีฤทธิ์ มีตำนานเล่าว่า หากใครยืนเบื้องหน้าช้างนี้ยามใกล้เที่ยง โดยไม่ได้บวงสรวงด้วยข้าวตอกดอกไม้ ย่อมพบเหตุอาเพศถึงแก่ชีวิตได้ แม้พระนางจามเทวีจะได้ทรงผ่านศึกสงคราม และทูลอภิเษกอันยิ่งใหญ่มาแล้วในช่วงพระเยาว์วัย แต่ครั้นเมื่อพระองค์ครองราชย์อยู่เหนือบัลลังก์หริภุญชัยอันรุ่งเรือง